Brand Ambassador คุณแม่สาวสวยนะคะ พร้อมกับขวัญใจประชาชนของเราน้องมะลิสาวงนั่นเองนะคะ เชิญทั้ง3ท่านนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเรากันเลย โอ้โห สบายสุดๆปิดหน่อยปิดก่อนปิดก่อน แอบเขาเห็นสีข้างในหมดเลยนะ ขอบคุณนะคะ นะตบมือ อยากลองอยากเต้นอีกไหม เดี๋ยวช่วงท้ายเราเปิดเพลงให้มันเลยเนาะ
อ๋อ ร้องเพลง ร้องเพลงอ่ะ
เรียวโอเคนะพี่ว่าถามถึงพรีเซนเตอร์ตัวนี้เลยครับเป็นไงฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจนานครับกว่าจะเลือก
ไม่นานเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าโบเองก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ FNN อยู่ด้วย แล้วก็มาในช่วงที่น้องกำลังจะเปลี่ยนเป็น UHT เนี่ยก็มองหามานานแล้ว แล้วพอดีทาง FNN เขาส่งมาให้ลองชิมแล้วโอ้มันใช่เลย คือ ค่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวแรกค่ะ
ตื่นเต้นแค่ไหนคะต้องเตรียมตัวยังไงคะพี่
ตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่เหมาะกับน้องด้วยนะคะ เพราะน้องเองก็ดื่มจริงอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนี้ไปก็คงจะอยู่ในกระบวนการที่กำลังเปลี่ยนนมด้วย ก็คงจะถูกใจน้อง
หลังจากนี้จะมีถ่ายอะไรครับวิดีโอหรือภาพพรีเซนเตอร์ให้เห็นไหมครับ
มีพรีเซนเตอร์ตามมาอีกเยอะไหมคะ
อ๋อกำลังอยู่ในช่วงคุยกันอยู่ค่ะ คุณอาเขากำลังคุยให้อยู่อะค่ะ
มีที่แบบว่า
พี่โบซีรีส์ที่จะถ่ายกันตามตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็อยู่ในช่วงกำลังฟอร์มทีมนะคะ อย่างที่บอกไปว่าความคิดของโบก็มีบ้าง แต่ว่า ในส่วนของที่โบอยากทำโบก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ว่าจะเป็นไปได้ไหม ออกมาแนวทางนี้ได้ไหม แต่ถ้าจะเริ่มจริงๆจังๆเนี่ยก็ขอให้ผ่านช่วง100 วันของพี่ปอไปก่อน แล้วพอผ่านไปน้องเข้าเรียนทีนี้ก็จะได้เต็มตัวละทีนี้ค่ะ
เป็นการเริ่มใหม่ทั้งหมดเราเครียดไหมฮะที่จะต้อง
เครียดไหม ไม่ได้เครียดนะคะ แต่ก็รู้สึกกังวลนิดนึงว่าเราจะทำได้ออกมาดีแค่ไหน แต่ก็พอดีมีผู้ใหญ่หลายท่านก็ให้คำปรึกษา บอกไม่ต้องเครียดนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วเดี๋ยวทุกอย่างเราจะเรียนรู้เอง แล้วเดี๋ยว มันก็จะมาเองอะความคิดหรือว่าอะไรต่างๆ มันจะมีข้อเสนอแนะมาเอง
มีบทพันหรือนักแสดงในดวงใจที่อยากจะร่วมงาน
นักแสดงในดวงใจ ก็คงจะเป็น นางเอกที่เคยร่วมแสดงกับพี่ปอมานะคะ ก็จะมีแค่ไม่กี่ท่านที่เรารู้สึกแบบพี่ปอเขารู้สึกรัก แล้วก็ร่วมงานแล้วมีความสุข แต่เดี๋ยวจะเป็นท่านใดนั้นเดี๋ยว รอมันอีกทีหนึ่ง
เบื้องต้นได้มีการคุยกับเขาหรือยังคะพี่โบ
เห็นคุณอาบอกมีคุยบ้างแล้ว คุณอาก็จะเป็นคนที่จะติดต่อแล้วคุยให้
แสดงว่าตอนนี้อยู่ในขั้นพูดคุย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไปเซ็นสัญญาเป็นผู้จัดกับทางช่องเรียบร้อยแล้วเลย
ยังค่ะ ก็ยังอย่างที่บอกว่ากำลังฟอร์มทีม แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงมีอะไรที่มันคืบหน้ากว่านี้ค่ะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวแล้ว ก็คงจะดำเนินเรื่อง ตามทีเดียวเลย
ว่าถ้าเซ็นแล้วก็อาจจะแบบเกิดเรื่องแบบ ห้ามไปคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังค่ะ ยังค่ะ ทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เรียกเข้าไปคุยจริงๆจังๆขนาดนั้น <laughs> ค่ะ
อย่างงานคู่กับ
ค่ะ
ถามถึง ค่ะ
เนี่ย
ถามถึงเรื่องเอาพี่หนุ่มก่อนก็ได้
อย่างงานคู่กับน้องนี่มีติดต่อมาเยอะไหม
ก็เยอะค่ะเยอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่มันเกี่ยวกับเด็ก
อืม อืม
แล้วก็เกี่ยวกับมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหลังๆนี้คนหลายคนจับตามองเวลาออกงานคู่กันเนี่ยเสื้อผ้าจะตัดเหมือนกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มากกว่า อ๋อ ก็อยู่แล้วแต่ทางเจ้าของงานนะคะว่าเขาจะมีมาให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า ไม่มีก็จะเป็นแนวมะลิไปเหมือนเดิม
อย่างนี้ต้องมีดีไซเนอร์หรือว่าคนออกแบบเสื้อผ้าให้ส่วนตัวไหม
อ่าส่วนตัวไหมก็มีค่ะบางผู้ใหญ่ใจดีบางท่านก็จะแบบส่งเสื้อผ้ามาให้น้องเขาใส่ก็จะรู้แนวว่าน้องเขาใส่ประมาณนี้นะ
อืม
ก็จะเอามาให้น้องเขาใส่ก็ได้อยู่ <laughs> สวยเลย <laughs> ค่ะ
ถามถึงไปเห็นไปเยี่ยมน้องปาวามาแล้วนะคะเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วก็
เจอน้องแล้วเป็นไงบ้าง
มีแอบแบบอิจฉานิดหน่อยนะพอเห็นน้องแต่พอไปมาก็เริ่มคุ้นเริ่มจะไปแตะแตะแตะแล้วก็ไปยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
คือยังไงคะมีอาการ
แบบทำมองแล้วก็แบบตอนแรกมองแล้วก็ไม่สนอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าคุณปู่ก็บอกเอ้ามาหอมน้องปาวานก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบไม่มีใครอยู่ก็เริ่มไปจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ไปแบบไปแตะแตะน้องค่ะ <laughs> คงเป็นอะไรที่แบบเอ๊ะใครอะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ
เขาพอรู้แล้วฮะว่าเป็นพี่ลูก
รู้ค่ะเขาจะรู้ชื่อน้องปาวานอ่ะตั้งแต่น้องยังไม่คลอดออกมาก็จะชอบไปแตะท้องอาเบนแล้วปาวันปาวันปาวานแต่พอออกมาจริงๆก็เลยงงว่า <laughs> แบบนี่ไงปาวานเขาก็แบบก็ยังไปจิ้มพุงอาเบนอยู่ว่าปาวานปาวานอยู่ในนี้
แสดงว่าก็เรียกชื่อน้องปาวานได้
ได้ตั้งนานละค่ะ
เห่อไหมคะเห่อเล่นกับน้องไหม
เป็นเจลีแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
<laughs> เออไหมเดี๋ยวต้องทำความคุ้นเคยอีกสักนิดนึง ค่ะ
คุณย่าขึ้นมาบุรีรัมย์มาช่วยดูว่าไหม
บ่อยค่ะคุณย่ามาบ่อยค่ะเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะ
ปกติเวลาขึ้นมาอยู่คุณย่ามาอยู่กี่วันนะพี่
ก็3-4 วันบ้างค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แต่ก็จะมาบ่อยช่วงนี้มาบ่อยเพราะเขาก็จะแบบแอบห่วงนิดนึงทั้งห่วงตัวโบด้วยแล้วก็มารีด้วย จะมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โบมารีค่ะขอ